สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับมีอยู่สามแบบนะครับวันนี้ให้ชมนะครับก็มีเป็นรุ่นไม้กระถินเทพานะครับมือสอดนะครับตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้านะครับรวมส่ง จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับใครอยากได้สองระบบก็เพิ่มเงินสองร้อยบาทนะครับ ตัวต่อมาก็เป็นรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับเป็นรุ่นขายดีรุ่นหนึ่งนะครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับตัวนี้ เอ็ม โฟร์ ไม้ประดู่ราคาอยู่ที่ สองพัน นะครับ สองพัน รวมส่งนะครับ จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับใครอยากได้สองระบบก็เพิ่มสองร้อยบาทนะครับเป็น สองพันสองร้อย นะครับตัวนี้ ทำสองระบบยิงนกได้นะครับ สองพันสองร้อย นะครับ ยิงปลาอย่างเดียว สองพัน นะครับแล้วก็จะมีกำคอลายไทยนะครับตัวนี้ กำคอตัวนี้เป็นกำคอไม้ประดู่นะครับ รุ่นลายไทยนะครับชื่อรุ่นนะครับใครต้องการรุ่นนี้ก็สั่งเป็น กำคอลายไทยนะครับ ราคาที่ สองพัน นะครับเป็นงานไม้ประดู่ นะครับถ้าจะทำเป็นสองระบบก็เพิ่มสองร้อยนะครับเป็น สองพันสองร้อย เหมือนกันนะครับตัวนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมส่งให้แล้วนะครับ ตัวชุด สองพัน ขึ้นไปเนี่ยเราจะมี roller แถมไปให้ในตัวในชุดอยู่แล้วนะครับในตัวเลยนะครับ ก็คือยิงปลา งานยิงปลาเราก็แถม roller ให้นะครับตัวนี้ ตัวราคา สองพัน ขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวนี้จะไม่ได้เป็น roller นะครับจะเป็นปีกธรรมดานะครับ นอกจากจะทำสั่งทำเป็นสองระบบถ้าเราสั่งทำเป็นสองระบบมันจะต้องใส่ roller ทุกรุ่นนะครับ ถ้าสั่งทำสองระบบเนี่ยเราใส่ roller ไว้ให้ในในชุดสองระบบอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าทำเป็นสองระบบก็จะอยู่ที่อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งไม่ใช่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับตัวนี้ หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับ ก็คือ สองพัน นั่นแหละครับแต่ว่าถ้าถ้าเราบอกเป็น สองพัน มันก็จะเป็นรุ่นอื่นนะครับถ้าอยากได้รุ่นนี้มันก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้นะครับถ้าเป็นสองระบบนะครับก็จะมี roller ไปให้นะครับ ส่วนยิงปลาอย่างเดียวจะไม่ได้ roller นะครับจะได้อุปกรณ์ไปตามนี้นะครับ ในชุดยิงปลาก็จะมีลูกดอกให้หนึ่งลูกยางหนึ่งชุดท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ให้หนึ่งชุดตามนี้เลยนะครับ ปีกค้างคาวที่ให้ไปเป็นสแตนเลสนะครับ ตามตัวอย่างนี้นะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับ อ่าสามรุ่นนี้เป็นราง เค วัน นะครับเป็นราง เค วัน ทั้งหมดนะครับ สามารถสั่งทำเป็นสองระบบได้ทั้งหมดนะครับระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับมีตัว Easy Lock ตรงนี้นะครับตัวช่วยล็อก มันจะง่ายต่อการใช้งานนะครับดูนะครับ แล้วเราใส่ลูกดอกนะครับ วางลงไปนะครับ วางลูกดอกลงไปแล้วก็ผลักลูกดอกเข้าไปชน แล้วก็กดตรงนี้ช่วยนะครับ มันก็จะล็อกเองนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เราผลักลูกดอกเข้าไปชนแล้วก็กดช่วยนะครับ ในกรณีที่เราจับเงี่ยงลูกดอกได้เราก็จับดันเข้าไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้มือเดียวไม่ค่อยถนัดนะครับ ดันเข้าไปแบบปกติเนี่ยล็อกแล้วครับ ได้เหมือนกันนะครับ จับเงี่ยงลูกดอกดันเข้าไปเลยนะครับ ล็อกได้เหมือนกันนะครับ แต่ในกรณีที่เงี่ยงลูกดอกตรงนี้มันสั้น มันจับไม่ค่อยถนัด เราก็จับเข้ามาชนนะครับ จับเข้ามาผลักเข้ามาชนไว้แล้วก็กดตรงนี้ลงช่วยนะครับ ก็จะง่ายได้ต่อการล็อกนะครับ ก็จะหมดปัญหาเลยนะครับ ตัวนี้ไกตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการล็อกยากเลยนะครับ ล็อกง่ายมากนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ แล้วก็ไกมีความนิ่มนวลนะครับ นี่ครับ ไกนิ่มมากนะครับ กดง่ายนะครับ แล้วก็มี safe ป้องกันการลั่นนะครับ เวลาเรา safe ไว้เนี่ยมันก็จะเหนียวไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมันก็จะป้องกันการลั่นนะครับนี่ครับ เวลามือเราไปโดนมันก็จะไม่ลั่นนะครับ กด safe ก็ยิงได้ปกตินะครับ ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับสึกหรอมีปัญหาลั่นเองได้นะครับ ส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ เราซ่อมให้ฟรีดูแลให้ฟรีตลอดชีพเลยนะครับ ส่งมาถอดน็อตออกสามตัวนะครับ อย่าไปรื้อนะครับ อย่าไปรื้อกลไกนะครับ ให้ถอดน็อตแค่นี้นะครับสามตัวแล้วก็ยกออกมาแล้วก็ส่งมานะครับ ลูกค้าจะได้เสียแค่ค่าส่งนะครับ ก็คือในการซ่อมแซมในการดูแลรักษาเราก็ไม่ได้คิดเงินเลยนะครับ ถ้ามันซ่อมไม่ได้นะครับ ถ้ามีปัญหาจริงๆในอนาคตมันซ่อมไม่ได้นะครับ เราจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยฟรีเลยนะครับ ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ารับประกันให้เป็นปีสองปีอย่างนี้นะครับ รับประกันให้ตลอดเลยนะครับ เอาไปใช้งานก็มีปัญหาตอนไหนก็สามารถส่งกลับมาเคลมสิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีอย่างนี้นะครับ ถ้ามีปัญหาได้ในอนาคตก็ส่งกลับมาได้เลยนะครับ ผมรับประกันนะครับ เรารับประกันให้กล้าการันตีให้ตลอดชีพเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยระบบกลไกเราออกแบบมาให้มันล็อกเยอะล็อกหนานะครับอ่ามัน safe ได้เยอะนะครับ ดูครับ ระยะลากไกมันจะยาวหน่อยนะครับ ดูนะครับ ประมาณหนึ่งเซนนะครับ มันจะไม่ใช่แตะแค่นิดเดียวแล้วลั่นออกไปเลย ไม่ใช่แตะแค่นี้แล้วลั่นออกไปเลยนะครับ มันจะมีระยะให้เราลากหน่อยนะครับ เพราะว่าอ่าระบบปฏิบัติการภายในมันเนี่ย ผมทำให้มันอ่าให้มันขี่กันเยอะนะครับ ให้มันล็อกกันเยอะนะครับ ให้มันเกี่ยวกันไว้เยอะนะครับ มันก็เลยจะไม่ได้สึกหรอง่ายๆนะครับ ไม่สึกหรอเลยนะครับ พูดตามตรง เพราะว่ามันตำแหน่งที่มันเข้าไปล็อกเนี่ย มันนั่งเยอะนะครับ มันก็จะไม่มีทางที่จะสึกหรอได้เลยนะครับ มันจะมันจะขี่กันไว้เยอะนะครับ มันไม่ใช่เอาแค่ปลายไปแตะกันไว้นิดเดียว อันนั้นมันมีโอกาสสึกหรอได้ แต่ว่าถ้าเราเอาไปทับกันไว้เยอะเนี่ย ยังไงมันก็ไม่ล็อกอ่ายังไงมันก็ไม่สึกหรออยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องความนิ่มนวลมันไม่ได้เกี่ยวกับอ่าการล็อกเยอะไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันระบบภายในมันมีการระบบทดทดแรงอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้ล็อกโดยตรงนะครับ มันจะมีระบบอ่าทดแรงภายในอีกนะครับ มันก็ไม่ได้ไปกดกับไก โดยตรงทำให้ไกฝืดนะครับ ไกก็ยังจะนิ่มเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ทนทานมากขึ้นนะครับ แล้วก็วัสดุที่นำมาทำเนี่ย ผมใช้เป็นสแตนเลสเกรดพิเศษนะครับ เกรดแข็งนะครับ เกรดแข็งนะครับ ไม่ใช่สามศูนย์สี่ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่เกรดสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับ ตัว กลไกภายในมัน แต่ว่าตัวกล่องเนี่ยเป็นสามศูนย์สี่นะครับ กล่องเนี่ยเป็นเกรดสแตนเลสสามศูนย์สี่แต่ว่า ชุดชุดลั่นไกเนี่ยครับ ชุดระบบไกภายในเนี่ย มันจะเป็นสแตนเลสเกรดที่มันแข็งนะครับ แข็งกว่าสามศูนย์สี่นะครับ จึงทำให้มันไม่สึกหรอง่ายนะครับ ไม่มีทางที่มันจะสึกหรอได้ง่ายๆเลย ผมก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ตัวรางนะครับ <coughs> รางเป็นราง เค วัน นะครับ ก็ใครที่ติดตามผมนะครับ เคยเห็นคลิปผมก็จะรู้นะครับว่าราง เค วัน มันจะมีรูรับสาย พี อี นะครับ ราง เค วัน ราง เค ทู ทั้งสองรุ่นจะมี รูรับสาย พี อี นะครับ ตอนนี้ทุกรุ่นนะครับที่ผมผลิตก็จะเป็นแบบนี้หมดนะครับ มีรูรับสาย พี อี นะครับ เนี่ยครับมันจะปลอดภัยนะครับ เวลาเราใช้งานเราก็เอาสายฝังเข้าไปในรางนี้เลยนะครับ รูข้างล่างนะครับ รูข้างล่างคือรูสาย พี อี อย่างเดียวนะครับ ส่วนข้างบนคือร่องของลูกดอกนะครับ ลูกดอกจะอยู่ร่องข้างบน รูข้างล่างนี่คือรูสาย พี อี นะครับ เวลาเราใช้งานเราก็เอาสายพาดเข้าในร่องนะครับ แล้วก็ฝังลงไปในรางให้มันให้สายมันอยู่ใต้ร่องลูกดอกนะครับ ลูกดอกจะอยู่ข้างบน สายจะอยู่ข้างล่างนะครับ เวลาเราใช้งาน เวลาเรามัดปม มัดปมใส่กับลูกดอกเนี่ย เราก็ให้ปมมันอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ให้อยู่ข้างล่าง แล้วเวลาเราใส่เราก็ไล่สายเข้ามา ไล่สายเข้ามาให้สายมันตกลงไปอยู่ใต้ร่องลูกดอกนะครับ เวลาเรายิงนะครับ ลูกดอกมันก็จะมาถึงประมาณนี้นะครับ ปลายของลูกดอก มันก็จะคุมไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ นี่มันก็จะเหลือแค่ส่วนนี้นะครับ เวลาเรายิงนะครับ มันก็จะพุ่งออกมาตรงนี้เลยนะครับ พุ่งออกมาตรงรูนี้หมดนะครับ ไอ้สาย พี อี นะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อนเหมือนเราเอาไปพาดไว้ข้างปีกนะครับ ถ้าเราเอาอ่าเชือกโยงจากหน้าไกมานะครับ ปึ๊บโยงมาตรงนี้ แล้วก็มาพาดไว้ตรงปีกเนี่ย มันจะเหลือเชือกเยอะมากนะครับ ที่อยู่ข้างหลังนะครับ เวลาลูกดอกมันวิ่งมาถึงตำแหน่งปีกเนี่ย มันก็ยังจะเหลือสายข้างหลังนะครับ มันจะทำให้สายข้างหลังเนี่ยมันตกลงไปบางทีไปพันกับปีก หรือว่าบางทีก็ดีดขึ้นมาพันกับยางนะครับ ก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ หรือไม่ก็ลูกดอกขาดทิ้งนะครับ ก็ส่วนราง เค วัน เนี่ย ก็จะหมดปัญหาเลยนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมผลิตมาเนี่ยหลายหมื่นเส้นแล้วนะครับ ตั้งแต่ราง เค วัน เจนเก่านะครับ จะเป็นรางโค้งนะครับ ราง เค วัน รุ่นเก่าเนี่ย ตรงนี้จะโค้งข้างบนนะครับ มันจะไม่เป็นเหลี่ยมหมดแบบนี้นะครับ อ่า รุ่นนั้นก็ ผลิตออกมาจนแม่พิมพ์มันเสียหายนะครับ จนหมดสัญญาแม่พิมพ์นะครับ จนผลิตไม่ได้จนได้เปลี่ยนแม่พิมพ์ใหม่ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเจนนี้นะครับ เป็นราง เค วัน แต่ว่า อ่า ก็เลยออกแบบใหม่เลยนะครับ ก็มีรูเหมือนกันนะครับ มีรูรับสาย พี อี เหมือนเดิมนะครับ ใช้งานดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันก็จะได้เนื้ออลูมิเนียมตรงนี้เข้ามาอีก มันก็จะแข็ง แข็งเสริมกันไปอีกนะครับ ไอตัวที่มันโค้งข้างบนเนี่ย มันก็จะอ่อนกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เนื้ออลูมิเนียมเยอะกว่าราง เค วัน รุ่นเก่านะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ตั้งแต่ผมใช้งานมายังไม่เคยเจออาการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันให้เลยนะครับ ว่าไม่มีอาการติดขัดแน่นอนนะครับ ไม่มีลูกดอกไปพังไปพงไปพันกับยางกับปีกนะครับ ตั้งแต่ผมใช้งานมาเนี่ยไม่เคยเจอเลยนะครับ แม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่เคยเจอนะครับ อันนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่าที่ผมทำเอาเชือกไปพาดไว้ตรงปีกนะ ติดบ่อยนะครับ ผมใช้งานเองเนี่ยรู้เลยครับ ยิงไปสักสี่สิบห้าสิบครั้งเนี่ย จะเจอครั้งหนึ่งสองครั้งนะครับ บางที บางทียิงไปลูกดอกขาดทิ้งไปเลยนะครับ โดยที่เราไม่ทราบสาเหตุนะครับ ไปฟาดลงน้ำเลยนะครับ ทำให้เราพลาดโอกาสนะครับ บางทียิงปลาใหญ่นะครับ ก็พลาดโอกาส และบางทีอาจจะเกิดอันตรายต่อเราได้นะครับ ถ้าเกิดเราไปใส่สายใหญ่ๆนะครับ สาย พี อี สองร้อยปอนด์นี้นะครับ อาจจะกระชากกลับมาทำอันตรายต่อเราได้นะครับ รางรุ่นเก่าที่ผมทำที่ผมเอาสายพาดไว้ตรงปีกนะครับ ก็เลยออกแบบเป็นราง เค วัน ออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า จะพูดยังไงดีล่ะ ผมก็ย้ำไปหลายครั้งนะว่ามันปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเน้นเลยนะครับ เพราะว่าผมยิงเองผมเจอปัญหามาบ่อยนะครับ รางรุ่นเก่าๆที่ผมทำเอาพาดไว้ตรงปีกเนี่ยมันติดบ่อยแล้ว เวลาเราไปยิงมันก็เสียวๆนะครับ กลัวมันจะกระเด้งกลับมาใส่เรานะครับ ก็ตัวนี้ก็หมดปัญหาเลยนะ ตั้งแต่ใช้งานมาก็ไม่ได้พะวงหน้าพะวงหลังนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยเจอเลยครับ ยิงตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าผมทำออกมาขายอย่างเดียวนะครับ ผมเป็น เป็นช่างทำปืนนะครับ ไม่ใช่คนขายปืนนะครับ ผมเป็นช่างทำปืนนะครับ ไม่ใช่คนขายปืน ไม่ใช่เอาปืนเข้ามาขายอย่างเดียวนะครับ เราเป็นคนทำเองผลิตเองนะครับ ตั้งแต่ออกแบบมาตั้งแต่รางทำท้ายออกแบบท้ายนะครับ ระบบกลไกนะครับ เรื่องไกเราทำเองทุกอย่างนะครับ เรามีครบวงจรนะครับ ทำทุกอย่างเลยนะครับ เราผลิตเองทุกอย่างนะครับ เราเป็น เป็นช่างทำปืนนะครับ ไม่ใช่คนขายปืนนะครับ ไม่ใช่แบบว่าไปซื้อรับเข้ามาขายอย่างนี้นะครับ เราจะรู้ปัญหานะครับ เราใช้งานเองตลอด เราก็จะรู้ปัญหาว่า เออ มัน มันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ เราเป็นคนเล่นปืนนะครับ ก่อนที่ผมจะออกมาขายปืนนะครับ ก่อนที่จะมาทำปืนขายเนี่ย หนึ่งเลยผมเป็นคนชอบยิงนะครับ เมื่อก่อนก็ซื้อเข้ามายิงนะครับ ซื้อเข้ามายิงแล้วมันก็ไม่ได้ดั่งใจตัวเองนะครับ ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนค่อยๆทำมาเรื่อยๆนะครับ จนมันได้ อ่า เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ จนได้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหามา เราทำมาได้เป็นสิบปีแล้วนะครับ เรารู้ปัญหาทุกอย่างเลยนะครับ แค่เอ่ยขึ้นมาเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไรถ้ามันมีปัญหานะครับ ก็คือเรา เราจะสามารถรู้ได้เลยนะครับ เพราะเราเคยผ่านมาทุกอย่างนะครับ เคยทำเคยแก้ปัญหาเคย ทำมาทุกอย่างปรับเปลี่ยนมาทุกอย่างจนมันดีทุกอย่างสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็คือไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เรื่องระบบไกผมถึงกล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ แล้วก็เรื่อง เรื่องอ่ารางเนี่ย ผมก็กล้าการันตีว่ามันไม่ติดแน่นอนเพราะว่าผมใช้เองตลอดนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะครับ ดูคลิปที่ผมไปยิงปงยิงปลานะครับ ดูระบบแล้วก็ ดูการรับประกันเรื่องกลไกนะครับปืนยิงปลามันไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็มีพันท้ายมีรางมี ระบบไกนะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็คือ พันท้ายก็รูปทรงประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายแบบหลายรูปทรงให้เลือกอยู่นะครับ แล้วก็ระบบไกนะครับ แล้วก็รางนะครับ แค่นี้นะครับสำคัญที่สุดหัวใจหลักก็คือ ราง รางแล้วก็ไกนะครับ ถ้าไกล็อกยาก เล่นยากนะครับ ติดขัดนะครับ ก็ไม่ดีนะครับ ตัวนี้ไกเราก็ทำให้ smooth ทุกอย่างนะตอนนี้นะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน เราก็กล้ารับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ส่วนรางนะครับ ก็ไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าเราแก้ปัญหามาเอาสายฝังเข้าไปในรางเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวรางเนี่ย เราฝังสายเข้าไปแล้ว ก็ไม่เคยเจอปัญหาเลยตั้งแต่เปลี่ยนมา ทำเป็นรางแบบนี้นะครับ ยังไม่เคยเจอปัญหาแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ ก็เลยกล้า การันตีเลยครับ เอาไปหนึ่งเลยเรื่องความแม่นยำก็เหมือนกันนะครับ เรื่องความแม่นยำเนี่ย ไว้ใจได้เลยนะครับรางราง เค วัน ราง เค ทู นะครับ ถ้าเป็นราง เค ทู ก็จะเป็นรางที่หนานะครับ แล้วก็ใส่กับลูกห้ามิลนะครับ ใส่ลูกดอกห้ามิล ส่วนตัว เค วัน เนี่ยใส่กับสี่มิลนะครับ จะพอดีนะครับ ยิงแม่นแน่นอนนะครับ ไม่แม่นเราก็ ไม่ทำออกมาขายนะครับ ผมพูดตรงๆนะครับ อ่า แม่พิมพ์เนี่ยผมทำเสียไปหลายตัวแล้วนะครับ ยอมเสียเงินยอมทิ้งเงินไป สองสามหมื่นนะครับ ต่อแม่พิมพ์ตัวหนึ่งเนี่ย ทำออกมาแล้วก็ไม่ได้อะไรเนี่ย เสียเงินทิ้งๆเปล่าๆเนี่ยหลายแม่พิมพ์แล้วนะครับ คือ บางที่นะครับ บางบางเจ้านะครับ อลูมิเนียมนะครับ ที่ผมสั่งบางบางบางลงอลูมิเนียมนะครับ ที่เขาผลิตที่เขามีเครื่องฉีดอลูมิเนียมเนี่ย เราไปสั่งเขาทำแม่พิมพ์เนี่ยมันก็จะมีค่าแม่พิมพ์ก่อนต้นทุน เฉพาะแม่พิมพ์ที่เราเสียเงินไปเปล่าๆเนี่ยประมาณ สองสามหมื่นนะครับ เฉพาะค่าแม่พิมพ์เฉยๆเราไม่ได้อะไรนะครับ เสียแค่ค่าแม่พิมพ์ให้เขาผลิต อ่าเป็นต้นแบบออกมาเนี่ย สองสามหมื่นนะครับ ทีนี้พอเราเริ่ม อ่าฉีดงานทำงานแล้วนะครับ งานมันไม่ได้มาตรฐานนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนร้านไปนะครับ ไปหาร้านที่มันทำได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็บางร้านนะครับ เอ้ยไม่ใช่บางร้านบางบางแบบที่เราเขียนแล้วออกแบบออกไปเนี่ย เราทำไปแล้วแม่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉีดออกมาแล้ว เราเอามาใช้งานแล้ว มันใช้งานไม่ดีก็ต้องทิ้งนะครับ ทิ้งแม่พิมพ์แล้วก็ทำแม่พิมพ์ใหม่ อย่างที่ผมมีแม่พิมพ์ตั้งแต่มีรางกลมนะครับ เป็นราง เค วัน อ่า เจนหนึ่ง เจนสองนะครับ แล้วก็มีที่ผมซุ่มทำไว้นะครับ กะว่าจะเอามาเปิดตัว มันทำแล้วมันมันไม่ดีนะครับ มันไม่ไม่ก็ใช้งานไม่ได้ ก็ทิ้งไปนะครับ แม่พิมพ์นะครับ ก็ลงทุนเฉพาะทำรางเป็นของตัวเองนี่ก็หมดไปเยอะหลายแสนอยู่ครับ แล้วก็ทีนี้ไม่ใช่ว่าเราเราเสียเงิน สามหมื่น ไปแล้วเราจะได้เนื้ออลูมิเนียมนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ เราต้องซื้อเนื้ออลูมิเนียมต่างหากนะครับ เนื้ออลูมิเนียมก็คือเราต้องซื้อต่างหาก ซื้อให้เขาฉีดให้นะครับ ให้เขาฉีดให้ ก็คือเท่ากับว่าเราซื้ออลูมิเนียม อ่าเป็นกิโลนะครับ ซื้ออลูมิเนียมเป็นกิโลให้เขาฉีดออกมาเป็นแท่งนะครับ ค่าแม่พิมพ์ต่างหากนะครับ ก็กว่าจะออกมาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็กว่าจะได้ <coughs> กว่าจะได้แบบที่สมบูรณ์นะครับ ใช้งานดีนะครับ ก็หมดไปเยอะอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ตามนี้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางก็ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ อ่ะราคานะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สองระบบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าทำเป็นสองระบบนะครับ ถ้ายิงปลาอย่างเดียว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เค ทู เอ้ย ไม่ใช่ เค ทู เอ็ม โฟร์ ตัวนี้รุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ ราง เค วัน เหมือนกันนะครับ ราคา สองพัน นะครับ ยิงปลาอย่างเดียว ถ้าทำเป็นสองระบบอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ ตัวนั้นกำคอลายไทยนะครับ กำคอไม้ประดู่นะครับ รุ่นลายไทยนะครับ ราคา สองพัน นะครับ ยิงปลาอย่างเดียว ถ้าสองระบบ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าสองระบบมันก็จะมีชุดดันลูก มีการเจาะฝังแม่เหล็กนะครับ มีชุดดันลูกให้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็เจาะฝังแม่เหล็กให้นะครับ เจาะฝังแม่เหล็กต้องเจาะที่รางนะครับ แล้วก็จะมีลูกเหล็กให้เพิ่มหนึ่งร้อยลูกนะครับ ลูกเหล็กกลมนะครับ ลูกยิงนกนะครับ แล้วก็ชุดยิงปลาก็จะได้ไปตามนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ